สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่นะคะ วันนี้เราพบกันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 อยู่กับดิฉันเจนจำมจันทร์จรุงวัฒน์ค่ะ เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมเราผ่านทางหน้าจอช่อง 3 หรือว่ารับชมผ่านแอปพลิเคชันมือถือก็ได้ค่ะ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือต้องกด 3 plus นะคะ เริ่มต้นเช้านี้กันเลยค่ะ ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของคนคลั่งก่อนเลย ทุกวันนี้สังคมเนี่ยอยู่ยากจริงๆ เพราะว่าจำนวนคนคลั่งมันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดที่บุรีรัมย์มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เที่ยวไปไล่ทุบรถชาวบ้าน แถมยังบุกเข้าไปเอาไม้ไล่ตีช่างที่ซ่อมรถอยู่ด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ ถูกตำรวจแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ค่ะ คนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมพี่เสื้อเหลืองเห็นในมือเขาไหมคะ ถือไม้ยาวมาเลยค่ะแล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่บ้านเขานะบ้านคนอื่น อยู่ๆก็เดินเข้าบ้านของชาวบ้านแล้วเอาไม้ไล่ตีเขา จนเนี่ยเขาต้องวิ่งหนีแล้วก็ถือท่อนแป๊บเอาไว้ป้องกันตัวด้วยค่ะ คนที่วิ่งออกมาเนี่ยเขาเป็นช่างซ่อมรถแล้วก็เป็นเจ้าของอู่กำลังซ่อมรถอยู่ดีๆชายคลั่งคนนี้ก็โผล่มา มีวงจรปิดด้วยค่ะนี่มุมจากในบ้านนะซึ่งเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ ก็จะเห็นว่าชายคลั่งเนี่ยไปยืนโวยวายใส่ช่างซ่อมรถค่ะและในมือถือไม้เหมือนจะไล่ตีช่างให้ได้ ช่างก็พยายามที่จะบอกไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้โบกมือยอมแล้วยอมแล้วแต่คุณผู้ชมความเป็นคนคลั่งอะค่ะมันฟังที่ไหน อยู่ยากไหมล่ะคะแบบนี้เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณ5แยกพุทธไทยสงฆ์นะคะถนนหลักเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์ซึ่งต่อมาชาวบ้านเขาก็รีบแจ้งตำรวจให้มาจับกุมตอนที่ตำรวจมาถึงปรากฏว่าชายคนนี้ก็ยังเดินถือไม้ไปตามถนนแล้วก็ไปไล่ทุบรถของคนที่ขับผ่านไปมาด้วยตำรวจกับชาวบ้านก็เลยต้องรีบเข้าตะครุบตัวนะคะ ด้านของเจ้าของอู่ซ่อมรถคุณนพสิทธิ์บอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินอยู่แถวนี้มาประมาณ2เดือนแล้วจริงๆทีแรกก็คุยกันรู้เรื่องอยู่มาขอข้าวขอน้ำแล้วก็เอาให้เขากินเป็นประจำจนมาวันเกิดเหตุจู่ๆก็เดินเอาไม้มาชี้หน้าพยายามที่จะทำร้ายผมให้ได้ผมก็เลยต้องถือเหล็กแป๊บเนี่ยขู่เอาไว้แต่เขาก็ไม่กลัวอีกแถมยังวิ่งดักหน้าดักหลังจนสุดท้ายผมต้องวิ่งหนีแต่บอกเลยว่าทุกวันนี้คนในบ้านกลัวกันหมดกลัวว่าเขาจะบุกเข้ามาทำร้ายก็ยังไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรถึงคลั่งหรืออาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆทำคนอื่นเขาเดือดร้อนหวาดผวากันไปหมดเลยนะคะ ขณะที่ผู้เสียหายอีกคนชื่อว่าคุณวิลาวันค่ะบอกว่าตอนที่ขับรถมาตามถนนเห็นผู้ชายคนนี้เดินถือไม้แล้วจ้องมาที่รถก็พยายามจะขับเลี่ยงแล้วแต่มันไม่พ้นเขาก็เลยเอาไม้ฟาดที่หน้ารถจนกระจกแตกยอมรับว่าตอนนั้นกลัวมากอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยแก้ปัญหาคนเหล่านี้สักทีเพราะทุกวันนี้มันใช้ชีวิตยากเหลือเกินคนคุ้มคลั่งอยู่ในสังคมเราเต็มไปหมด ส่วนชายที่ก่อเหตุนะคะหลังถูกจับกุมได้ตำรวจก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลค่ะ น่าจะไม่ใช่เพราะอากาศร้อนอย่างเดียวหรอกอาการแบบนี้มันต้องรักษาค่ะซึ่งตลอดทางไปโรงพยาบาลพี่แกก็ยังไม่เลิกคุ้มคลั่งนะก็ยังตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาด้วยค่ะ ต่อกันเลยที่ระยองค่ะนี่ก็อีกหนึ่งคลั่งนะคะแต่ว่าคนนี้คลั่งยาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 3 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เองแล้วคนคลั่งเป็นพ่อคนด้วยค่ะจับลูกของตัวเองขังไว้ในห้องแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่ายกบ้านตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อมนะคะแต่ไม่ยอมออกมาสุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจบุกเข้าไปจับตัวเอาไว้ได้แต่ให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่นาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะงัดประตูห้องแล้วก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมผ่านโทรโข่งค่ะ ที่นี่ก็เป็นห้องแถวที่ปลูกติดๆกันนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองหลังจากที่รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพ่อคุ้มคลั่งจับลูกตัวเองขังในบ้านแถมขู่ฆ่ายกบ้าน เจ้าหน้าที่ก็พบว่าบ้านเนี่ยล็อกประตูจากด้านในค่ะก็เลยต้องช่วยกันงัดประตูพอเปิดเข้าไปได้ก็ยังไม่กล้าจะผลีผลามเข้าไปนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าคนคลั่งเนี่ยเขามีอาวุธไหม แต่ทราบว่าชื่อจีนค่ะอายุ32ปีหนุ่นเสื้อแดงที่คุณผู้ชมเห็นส่วนลูกสาวอายุ12ปีชื่อว่ากัจจังทั้งคู่อยู่ในห้องนอนนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้วิธีพูดผ่านโทรโข่งให้คุณผู้ชมดูช่วงนี้หน่อย
เจนให้ลูกส่งเสียงหน่อยถ้าเกิดลูกไม่เป็นอะไรอ่ะ เจน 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 ได้ยินไหม เจน ผมคุยแล้วตอนนี้ให้เพื่อนลองคุยอยู่
ไอ้จิน จินกูเองมึงออกมาข้างนอกไอ้จิน จิน
เจ้าหน้าที่พยายามเรียกนะคะบอกให้ออกมาออกมาแล้วถ้าลูกไม่เป็นอะไรก็ให้ลูกส่งเสียงหน่อยออกมาคุยกันดีๆไม่ได้มาจับสงสารเด็กเด็กมันไม่รู้เรื่องก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่แต่ไม่มีเสียงตอบรับอะไรกลับมาก็เลยเปลี่ยนให้เพื่อนของนายจีนเนี่ยมาช่วยคุยค่ะเพื่อนก็พยายามจะตะโกนเรียกแต่ก็ยังเงียบเหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องวางแผนกันใหม่นะคะคราวนี้ใช้วิธีเปิดฝ้าขึ้นไปส่องดูเลยว่านายจีนกับลูกเนี่ยอยู่กันยังไงก็พบว่าทั้งคู่นอนอยู่บนที่นอนค่ะตัวของน้องกัจจังเนี่ยนอนปิดหูส่วนนายจีนนอนอยู่ข้างๆหันหน้าไปทางน้องแต่ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่ามีอาวุธหรือเปล่าพอดูจากมุมนี้คือมันมองไม่เห็นนะคุณผู้ชมตำรวจก็เลยพยายามพูดเกลี้ยกล่อมอีกแต่ผลที่ออกมาก็ยังเหมือนเดิมนะคะคือนายจีนเนี่ยไม่ยอมขยับ สุดท้ายพอประเมินแล้วว่ายังไงนายจีนก็ไม่ออกมาเองแน่ๆตำรวจก็เลยตัดสินใจบุกเข้าชาร์จเลยค่ะ
เอามือออกมาเอามือออกมา
แต่ตัวในจีนก็พยายามจะดิ้นสู้นะคะเจ้าหน้าที่4นาย
มือมันไว้สอง
เอาไม่อยู่ค่ะก็เลยต้องเรียกกำลังมาเสริมเพิ่มอีก2นาย แล้วดูสิเวลาคนคลั่งมันคลั่งแรงมันเยอะนะคะสุดท้ายใช้เจ้าหน้าที่ถึง6นายในการจับกุมตัวคนคนเดียวถึงเอาอยู่จับมัดไว้กับเปลสนามค่ะแล้วก็เอาตัวไปโรงพัก ส่วนน้องกัจจังลูกสาวหลังจากเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้ก็อยู่ในอาการตกใจกลัวอย่างเห็นได้ชัดนะคะน้องบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อเรียกเข้าไปในห้องและพ่อก็เสพยา2เม็ดจากนั้นพ่อหลอนบอกจะไปไหนก็ได้นะพ่ออยู่คนเดียวได้แต่ก็บอกว่าจะฆ่าให้หมดบ้านซึ่งน้องบอกตอนนั้นน้องกลัวมากจนไม่กล้าไปไหนค่ะตอนเจ้าหน้าที่มาช่วยก็ไม่กล้าที่จะส่งเสียงเพราะว่าพ่อขู่เอาไว้ เด็กอายุ12อ่ะคุณผู้ชมต้องมาเจอแบบนี้คิดดูสิคะว่าน้องจะกลัวขนาดไหน ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กัน3คนก็คือมีนายจีนลูกสาวแล้วก็แม่ของนายจีนนะคะซึ่งนายจีนเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดและก่อนหน้านี้ก็เคยคุ้มคลั่งถูกจับไปแล้วรอบหนึ่งเพิ่งจะออกจากคุกมาได้แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแล้วก็มาคลั่งอีกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าขอเงินแม่ไปซื้อยาบ้าไม่ได้ก็เลยก่อเหตุขู่ฆ่ายกบ้าน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาไปนะคะเสพยาเสพติดทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยวเดี๋ยวสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนแล้วก็น่าจะต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลต่อเพื่อบำบัดรักษาอาการต่อไปค่ะ
ไปยกไปทั้งไปเลยไม่ต้องกดแล้วยกไปเลย
สลับมาดูเหตุการณ์ไฟไหม้กันต่อนะคะเป็นเหตุไฟไหม้คลังสินค้าเย็นที่บางพลีสมุทรปราการซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ผ่านไปกว่า10ชั่วโมงแล้วยังดับไฟไม่สนิทนะคะทำให้คนในพื้นที่ต้องอยู่กับควันพิษที่ปกคลุมชุมชนอยู่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะนี่ก็ผ่านไปกว่า10ชั่วโมงแล้วสำหรับเหตุไฟไหม้คลังสินค้าเย็นของบริษัทรับแช่แข็งอาหารทะเลแปรรูปในตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแต่ก็ยังต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่และรถดับเพลิงหลายคันมากๆค่ะเพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพราะว่าจากการใช้โดรนตรวจจับความร้อนขึ้นบินพบแสงเพลิงแล้วก็ความร้อนกระจายอยู่เต็มโกดังไปหมดเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้รถดับเพลิงแรงดันสูงคอยฉีดน้ำหล่อเลี้ยงรอบๆโกดังแล้วก็พ่นละอองน้ำรอบพื้นที่เพื่อลดควันไฟจากไฟไหม้นะคะเนี่ยภาพจากโดรนน่ากลัวมากค่ะก็คือหยุดฉีดน้ำไม่ได้เลยจริงๆและต้องฉีดจากด้านนอกเข้าไปเท่านั้นเพราะว่าข้างในมันไม่มีทางเข้าไป ทางด้านผู้บริหารของบริษัทให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าโกดังแห่งนี้เป็นโกดังชั้นเดียวความสูงประมาณ10เมตรเป็นห้องเย็นที่มีผนังกั้น2ชั้นชั้นแรกเนี่ยเป็นด้านนอกส่วนผนังชั้นในเป็นห้องเย็นที่มีความหนาถึง20เซนติเมตรและในโกดังก็มีโครงเหล็กชั้นวางสินค้าแช่แข็งซึ่งเป็นอาหารสำเร็จรูปกว่า 90% ของพื้นที่วาง ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีแอมโมเนียรั่วไหลออกมาจากโกดังสินค้าทางผู้บริหารยืนยันนะคะว่าที่นี่ไม่มีการใช้แอมโมเนียมีเพียงก๊าซที่ช่วยทำความเย็นไม่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจแน่นอนส่วนควันไฟที่กระจายออกไปในชุมชนถ้ามีชาวบ้านคนไหนได้รับผลกระทบก็สามารถแจ้งต่อบริษัทเพื่อขอรับการเยียวยาได้ซึ่งทางบริษัทพร้อมจะรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังก็วางใจได้ไปเปราะหนึ่งเพราะว่าควันที่ปกคลุมเนี่ยเป็นควันไฟค่ะไม่ใช่ควันจากสารเคมี ขณะที่ด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบอกว่าอุปสรรคสำคัญก็คือพื้นที่เป็นโกดังปิดไม่สามารถเข้าไปฉีดน้ำด้านในได้และชั้นวางของก็พังถล่มลงมาเลยทำได้แค่ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงจากภายนอกนะคะซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้เรื่อยๆตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่องค่ะแม้ว่าไฟจะยังดับไม่สนิทแต่แนวโน้มของสถานการณ์เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านนายอำเภอบางพลีคุณขจิตเวชแก้วน้อยในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ลงพื้นที่ควบคุมการปฏิบัติงานพบว่าเศษเขม่าวควันไฟปกคลุมพื้นที่โดยรอบอย่างหนาแน่นค่ะก็เลยสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนำหน้ากากอนามัยไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านโดยรอบและอพยพผู้เปราะบางผู้ป่วยติดเตียงไปยังจุดพักพิงชั่วคราวที่ทางอบต.บางฉลงจัดเตรียมไว้นะคะพร้อมกับเตือนประชาชนเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งเพื่อลดการสูดดมควันไฟที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะท่านก็บอกว่าถ้าปิดประตูปิดหน้าต่างใส่แมสตอนนี้ยังโอเคอยู่นะคะแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังไม่ประสงค์จะอพยพด้วยเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันต่อแต่ถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่แนวโน้มของสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ส่วนอีก2ข่าวต่อมาเป็นข่าวที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเป็นคนละโรงพยาบาลกันที่แรกนนทบุรีค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาร้องทางโรงพยาบาลชื่อดังนะคะบอกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยคล้องสายยูล็อกกุญแจของห้องคนไข้ไม่สามารถออกไปไหนได้เลยค่ะ เคสนี้นักข่าวได้รับการร้องเรียนจากทางคุณนุ้ยอายุ 44 ปีนะคะเธอทำธุรกิจส่วนตัวเล่าบอกว่าเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาคุณพ่อของเธออายุ 70 ปีป่วยด้วยโรคประจำตัวไปแอดมิดนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลชื่อดังแห่งนี้ซึ่งตามกฎระเบียบเนี่ยเขาสามารถให้คนไข้คนไปเฝ้าไข้ได้เตียงละ 1 คน คืนนั้นสามีของเธอก็เลยเป็นคนเฝ้าไข้ค่ะกลับไปอาบน้ำแต่งตัวที่บ้านแล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลในช่วงเย็นเพื่อเฝ้าไข้คุณพ่อแต่ทีนี้พอหลัง2 ทุ่มสามีหิวข้าวเตรียมที่จะโทรสั่งให้ไรเดอร์มาส่งแล้วก็ได้ไปแจ้งให้พยาบาลทราบนะคะบอกว่าจะสั่งอาหารแต่ปรากฏว่าพยาบาลซึ่งนั่งทำงานกันอยู่ที่วอร์ด 5-6 คนตอนนั้นบอกว่าหลัง2 ทุ่มคุณออกไปไหนไม่ได้นะจนกว่าจะถึงเช้าไม่เห็นเหรอว่าประตูคล้องกุญแจล็อกเอาไว้อยู่ และเมื่อสามีเธอเดินไปดูที่ประตูทางเข้าห้องผู้ป่วยก็เห็นแบบนี้เลยค่ะมีสายยูพร้อมกับลูกกุญแจล็อกประตูเอาไว้จากด้านในไม่ให้ใครออกไปไหนทั้งสิ้นสามีก็พยายามจะบอกว่าผมหิวข้าวมากขอแค่สั่งอาหารให้ไรเดอร์มาส่งแป๊บเดียวไม่ได้หรอ ก็ได้รับการปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยจากกลุ่มพยาบาลค่ะอันนี้จุดหนึ่งแล้วนะซึ่งคุณนุ้ยบอกว่าไม่เข้าใจเลยว่าเรียนพยาบาลมามันต้องมีความเมตตาสิให้บริการประชาชนไม่ใช่ไร้จิตสำนึกแบบนี้ ขณะที่วันรุ่งขึ้นพ่อเธอมีอาการหนักขึ้นค่ะต้องส่งตัวเข้าห้อง ICU เธอก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลก็พบว่าที่เตียงของคุณพ่อเนี่ยเปียกฉ่ำไปด้วยน้ำทั้งเตียงเพราะว่าคุณพ่อมีอาการหนาวสั่นค่ะ
ป๊าป๊าไปแล้วป๊าป๊าไปแล้ว นะคะ
ก็เลยได้โวยวายกับพยาบาลได้รับคำตอบมาว่าเพิ่งเช็ดตัวคุณพ่อเสร็จมันก็ต้องเปียกเป็นธรรมดาสิ
ใช่ปะ
ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นว่าคุณพ่อติดเชื้อในกระแสเลือดอีกนะคะก็ต้องรักษาตัวในห้อง ICU ต่อแต่จนถึงขณะนี้คุณนุ้ยบอกเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลัง2
ใช่แล้วใช่ไหม ดูนะคะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
ทุ่มต้องมีการคล้องกุญแจจากด้านในไม่ให้คนเฝ้าไข้ซึ่งมีกว่า10เตียงเพราะฉะนั้นก็จะมีคนเฝ้าไข้10คนค่ะจะไม่ให้เขาออกไปไหนเลยเหรอแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจะทำยังไงจะต้องมานั่งไขกุญแจเสี่ยงตายกันแบบนี้ใช่ไหม
ป๊าป๊าไปแล้วป๊าป๊าไปแล้ว นะคะ
คุณนุ้ยก็เลยอยากจะขอให้ผู้บริหารของโรงพยาบาลออกมาชี้แจงกฎระเบียบนะคะว่าทำไมถึงต้องมีการคล้องกุญแจปิดประตูหลัง2
ใช่ปะ
ทุ่มจนถึงเช้าทำแบบนี้เธอก็มองว่ามันเหมือนไม่ใช่พาคุณพ่อมาโรงพยาบาลแล้วแต่เหมือนพาคุณพ่อมาติดคุกมากกว่าค่ะ
ทางพยาบาลบอกว่า ทางพยาบาลมีงานต้องทำไม่ได้มีหน้าที่มาเปิดประตูหลังจากนั้นแฟนหนูโทรมาหาหนูหนูจึงบอกว่าตัดสินใจตัดปัญหาเลยหนูกลัวมีปัญหานะคะเพราะว่าหนูก็ไม่นึกว่าจะมีการคล้องอย่างนั้นคือความรู้สึกหนูว่าที่หนูฟังหนูไม่เชื่อจนเขาถ่ายรูปให้หนูดูคือ โรงพยาบาลหรือว่าคุกอันนี้ที่หนูงงมากเลยมันจำกัดสิทธิ์คนอย่างนี้ไม่ได้สิสุดท้ายเนี่ยแฟนหนูอ่ะก็ขอกลับในวันที่ขอกลับเนี่ยเกือบประมาณเที่ยงคืนอ่ะเขาก็ไม่ได้ปล่อยไปง่ายๆนะคะเขาไม่ถามนู่นถามนี่แล้วลูกล่ะ เราไม่รู้หรอแบบว่าต้องเฝ้าไข้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับไม่ยอมให้กลับมันหนูไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือโรงพยาบาลประมาณนั้นนะคะ
ก็เป็นความข้องใจของฝั่งญาติผู้ป่วยแต่ว่าเธอก็เดือดเลยนะคะยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วกันค่ะ ส่วนอีกเรื่องก็เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะแต่ว่าเกิดขึ้นที่อุดรธานีเหตุการณ์นี้บุคลากรทางการแพทย์ถูกคนไข้ทำร้ายอีกแล้วค่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนะคะคลิปนี้ทางดร.ธนกฤษจิตอารีรัตน์นำไปโพสต์พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าอีกแล้วเหรอบุคลากรโรงพยาบาลถูกทำร้ายร่างกายวันที่ 5 มีนาคม 8:56 น.เจ้าหน้าที่หญิงเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ถูกชายที่เข้ามาติดต่อรับการรักษาที่โรงพยาบาลทุบแล้วก็ชกต่อยที่หน้าเพียงเพราะขานชื่อรับบัตรคิวทำให้เธอบาดเจ็บที่แขนใบหน้าแล้วก็ศีรษะ คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปเยอะมากเลยนะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ต้องร้องออกมาเลยว่าโอ้โหอีกแล้วเหรอเนี่ย ทีมข่าวก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ก่อเหตุอายุ 27 ปีค่ะมาตรวจร่างกายตามที่หมอนัดแล้วเขาก็จะเดินไปชั่งน้ำหนักแต่ว่าพอดีตอนนั้นเนี่ยมีคนไข้คนอื่นที่มารับบริการต้องชั่งน้ำหนักเหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกให้เขาลงมาก่อนให้รอก่อนแต่เขาไม่พอใจค่ะแล้วก็โมโห ตรงเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ทันทีจนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยต้องกรูกันเข้าไปล็อกตัวเอาไว้แล้วก็ส่งให้ตำรวจสภ.น้ำโสมเบื้องต้นตำรวจรับตัวไว้ดำเนินคดีใน2ข้อหานะคะก็คือทำร้ายผู้ช่วยเจ้าพนักงานแล้วก็เสพยาเสพติดด้วยโดยจะนำตัวส่งฟ้องต่อศาลในวันนี้ 10 โมงเช้าค่ะ ส่วนคนเจ็บเป็นผู้หญิงอายุ 35 ปีเป็นลูกจ้างชั่วคราวของทางโรงพยาบาลนะคะหลังตรวจร่างกายก็พบว่ามีรอยฟกช้ำตามแขนและใบหน้าซึ่งทีมข่าวได้โทรไปสอบถามกับคนเจ็บว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่เธอก็ไม่สะดวกที่จะให้ข่าวมากค่ะแค่บอกคร่าวๆบอกว่าไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยป่วยเป็นอะไรมาแต่ว่าตอนนั้นมีผู้ป่วยรายอื่นวัดความดันแล้วก็ชั่งน้ำหนักอยู่แล้วคนก่อเหตุเดินมาขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนักเจ้าหน้าที่ก็เลยเตือนว่าให้ลงไปก่อนเพราะว่าเครื่องเนี่ยใช้วัดได้ทีละคนพอพูดจบเขาก็ตรงมาทำร้ายเลยเธอบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีอาการเจ็บอยู่นะคะส่วนเรื่องของคดีความผู้บริหารจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเอง เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเคสนี้คนก่อเหตุมีประวัติเสพยาก็เลยส่งผลให้มีอาการทางจิตประสาทนะคะสรุปแล้วโดนแจ้งไป2ข้อหาค่ะ ขอพักตรงนี้ครู่เดียวนะคะแล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ตี 51 นาทีแล้วนะคะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ค่ะเมื่อเครื่องบินรบของเกาหลีใต้ทิ้งระเบิดพลาดถึง8ลูกที่จังหวัดคองกีนะคะทำให้มีผู้บาดเจ็บ15คนและในจำนวนนี้มีคนไทยรวมอยู่ด้วย4คนค่ะ โดยทางคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลเกาหลีใต้ว่าเมื่อวานนี้มีเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเกาหลีใต้2ลำปล่อยระเบิดรุ่น MK82 ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทำลายอาคารและสะพานเป็นหลักพลาดทั้งหมด8ลูกนะคะเนี่ยค่ะภาพนี้ในพื้นที่ชุมชนที่เมืองโพชอนจังหวัดยองกีในระหว่างการฝึกรบร่วมนะคะ Freedom Shield ระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐเป็นการฝึกซ้อมรบค่ะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับบ้านเรือนและอาคารอื่นๆในพื้นที่และส่งผลให้มีคนเจ็บทั้งสิ้น15คนนะคะซึ่งมีคนไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ด้วย4คนคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณมือและขาอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโพชอนอึนริโยวอนและกำลังจะรอเข้ารับการผ่าตัดในวันนี้ค่ะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเกาหลีใต้ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดส่วนคนไทยอีก3คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและขณะนี้เดินทางกลับที่พักแล้วนะคะ และต่อมากองทัพอากาศเกาหลีใต้ก็ได้ออกแถลงการขอโทษประชาชนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและบอกว่าจะมีมาตรการเพื่อเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดแต่นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมรบทางอากาศระหว่างเกาหลีใต้สหรัฐนับตั้งแต่การสงบศึกของสงครามเกาหลีส่วนทางสถานเอกอัครราชทูตได้ติดต่อพูดคุยกับผู้บาดเจ็บเพื่อเยี่ยมเยียนแล้วก็สอบถามอาการแล้วนะคะและเดี๋ยวจะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ มาดูกีฬากันต่อนะคะวันนี้จะพาไปดูผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลงเตะยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายค่ะส่วนทางนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ได้ไปดูงานเผยแพร่มวยไทยที่เยอรมนีด้วยติดตามในช่วงเปิดเกมส์เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับทีมในพรีเมียร์ลีกเพิ่งเหนื่อยในฟุตบอลสโมสรยุโรปมาหมาดๆนะครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีโปรแกรมแข่งขันกันต่อแล้วอย่างแมนยูวันอาทิตย์นี้จะเปิดศึกใหญ่กับอาร์เซนอลด้วยติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆครับ เริ่มที่ผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกจบลงไปไม่นานครับแมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับเรอัลโซซิดัดที่สเปน 1-1 โชโซซักซี่ยิงให้แมนยูนำก่อนครับ ก่อนที่บรูโน่จะทำแฮนด์บอลในเขตโทษและเป็นมิเกลโอยาซาบาลยิงจุดโทษตีเสมอให้กับโซซิดัด จบเกมเสมอกัน 1-1 นัดที่ 2 ไปว่ากันต่อที่บ้านของแมนยูคืนวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคมนี้ ส่วนอีกทีมของอังกฤษอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์บุกไปแพ้เอซักอักมาที่เนเธอร์แลนด์ 0-1 ลูคัสเบิร์กไบทำเข้าประตูตัวเองสเปอร์ยังมีโอกาสแก้ตัวกลับไปเล่นที่บ้านนัดที่ 2 คือวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคมเช่นกัน ควันหลงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวานนี้ฮาวิเอเลียตปีกฮีโร่ของลิเวอร์พูลขอมอบประตูชัยก่อนหมดเวลา 3 นาทีที่ช่วยให้ทีมเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 1-0 ลูกนี้ขอตอบแทนอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูที่เซฟตลอดทั้งเกมครับ โดยเกมเมื่อวานนี้เจ้าถิ่นปารีสบุกใส่ทีมหงแดงแทบจะทั้งเกมมีโอกาสยิงมากถึง 27 ครั้ง แต่อลิสันเบเกอร์โชว์เซฟได้ถึง 9 ครั้ง ขณะที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นสำหรับประตูชัยของเอเลียตทำให้ลิเวอร์พูลมีสกอร์ตุน 1-0 ก่อนจะลงเล่นนัดที่ 2 ที่บ้านของตัวเองคืนอังคารที่ 11 มีนาคมนี้ แต่ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงจะลงเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกับทีมบ๊วยเซาท์แฮมป์ตันวันเสาร์นี้ครับ ขณะที่มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ตระเวนออกสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งครับ โดยเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นที่เยอรมนี นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเดินทางเข้าเยี่ยมชมบูธการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มาร่วมจัดกิจกรรมรถโชว์มวยไทยในงาน ITB เบอร์ลิน 2025 งานมหกรรมส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยวที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในโลกที่เบอร์ลินเอ็กซ์โปเซ็นเตอร์ซิตี้กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี โดยคุณโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเผยว่า นายกรัฐมนตรีได้แนะนำเสริมว่าขณะนี้ทั่วโลกให้ความสนใจตุ๊กตาอาร์ตทอยก็ควรหาคาแรคเตอร์มวยไทยทำเป็นอาร์ตทอยให้ผู้สนใจได้เก็บสะสมไว้ สำหรับในงาน ITB เบอร์ลินครั้งนี้ มวยไทยถือว่าเป็นหนึ่งในเทรนด์ที่มาแรงที่สุดครับ มีนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจสอบถาม ต้องการมาเรียนรู้ในไทยเพิ่มเติม ทำให้สามารถต่อยอดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้อีกมาก ปิดท้ายที่สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น 67 ประกาศความพร้อมศึกฟุตบอลประเพณีวปอลีกคัพเพื่อสังคม ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 9 มีนาคมถึง 22 มิถุนายนนี้ โดยปีนี้เตรียมจัดแข่งขัน 3 สนามที่สนามธันเดอร์โดมของเมืองทองยูไนเต็ด สนามบีจีสเตเดียมของสโมสรบีจีปทุม และสนามฟุตบอลอัลไพน์ฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งสำหรับพิธีเปิดฟุตบอลประเพณีวปอลีกคัพจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนี้ เวลา 15 นาฬิกาที่สนาม BG สเตเดียม สำหรับแฟนบอลปีศาจแดงนะครับช่วงนี้ต้องลุ้นกันเหนื่อยเลยนะครับแมนยูยังมีโปรแกรมหนักรออยู่ในพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ พวกเขาจะเจอกับอาร์เซนอลรองจ่าฝูงนะครับและเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามเรื่องราวกีฬากันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด และใช้เครื่องฟอกอากาศในวันที่ค่าฝุ่น PM 2.5 สูง สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
ต่างประเทศวันนี้พาคุณผู้ชมไปออสเตรเลียกันนะคะขณะนี้ทางการออสเตรเลียได้ออกเตือนประชาชนค่ะให้เตรียมรับมือกับพายุไซโคลนอัลเฟรดที่กำลังจะพัดเข้าถล่มเมืองบริสเบนทางฝั่งตะวันออกของประเทศในวันนี้แล้วนะคะ แต่ถึงยังไม่พัดถล่มแบบเต็มๆอิทธิพลของพายุไซโคลนอัลเฟรดก็ทำให้พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐควีนสแลนด์แล้วก็ทางตอนเหนือของนิวเซาท์เวลส์เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างค่ะแล้วก็ทำให้ต้องมีการสั่งอพยพคนแล้วหลายพันคนนะคะโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาไซโคลนอัลเฟรดที่มีแรงลมถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้สร้างความเสียหายระหว่างเกาะมอร์ตันและไบรอนเบย์ไปแล้วค่ะประชาชนหลายพันคนในเมืองลิสมอร์และพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมอื่นๆทางตอนเหนือของนิวเซาท์เวลส์ได้รับคำสั่งให้อพยพเนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันได้ ทางคริสมินมุขมนตรีแห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์บอกเลยนะคะว่าถ้าประชาชนเลือกที่จะไม่อพยพตั้งแต่ต้นแล้วถ้าเกิดจำเป็นต้องอพยพจริงๆเรือที่เรามีอยู่สำหรับการอพยพมันไม่เพียงพอสำหรับทุกบ้านแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเขายังอยู่ในพื้นที่ก็จะติดอยู่ตรงนั้นจะไม่มีไฟฟ้าน้ำแล้วก็บริการที่จำเป็นเป็นระยะเวลานานและเราก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากและหากเป็นเช่นนั้นเส้นทางอพยพอาจจะถูกปิดและตอนนั้นจะกลับตัวไม่ทันนะคะ ขณะที่เมื่อเวลา 3 ทุ่มครึ่งของวันพฤหัสบดีประชาชนมากกว่า 27,000 คน จากหมู่เกาะมอร์ตันเบย์ทางตอนใต้ผ่านเมืองพอร์ตแมคควอรีในรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ต้องอยู่อย่างไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ โดยเฉพาะชายหาดเมืองโกโคสคูลังกาตาก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดในรัฐควีนสแลนด์ส่วนที่หาดคาบาริตาโบรเกนเฮดและเขตชานเมืองหลายแห่งในทวีตเฮดส์ก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดในส่วนทางตอนใต้ของประเทศนะคะ ด้านเดวิด คริสฟูลีมุขมนตรีแห่งรัฐควีนสแลนด์บอกว่าเราใช้เวลาเตรียมการ
At least one of those key four challenges: waves,
นานมาก แต่ ก็ได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เครื่องปั่นไฟไปจนถึงเจ้า
wind, rainfall,
หน้าที่
and or flooding.
แล้วก็คิดว่าชาวควีนสแลนด์ตอบสนองได้ดีมาก
And it's important that Queenslanders prepare for that.
ๆและผมมีศรัทธาอย่างเต็มที่ว่าพวก เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยกัน
I want to address the cyclone intensity. It remains as a Category 2.
ขณะที่ตอนนี้ โรงเรียนมากกว่า 1,000 แห่งถูกสั่งปิดแล้วนะคะ
And obviously we have seen
ในวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ระบบขนส่งสาธารณะทั่วรัฐควีนสแลนด์และทางตะวันออกเฉียงใต้ก็ถูกปิดไปด้วยเที่ยวบินโดยสารเที่ยวสุดท้ายที่มาถึงบริสเบนบ่าย 3:35 น.ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายจริงๆค่ะและจากนั้นไม่มีตารางบินอีกเลยคาดว่าเที่ยวบินจะกลับมาให้บริการได้เร็วที่สุดก็คือวันอาทิตย์นู่นเลยนะคะส่วนล่าสุดตอน 4 ทุ่มของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นพายุไซโคลนอัลเฟรดอยู่ห่างจากบริสเบนไปทางตะวันออก 245 กิโลเมตรห่างจากชายฝั่งมากกว่า 3 ชั่วโมงค่ะแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวช้าๆเข้าหาแผ่นดินอีกครั้งอาจจะใช้เวลา 24 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก่อนจะพัดขึ้นฝั่งก็คาดว่าน่าจะขึ้นฝั่งในค่ำคืนนี้ก็คือคืนวันศุกร์หรือไม่ก็เช้าตรู่ของวันเสาร์ตามพยากรณ์ของสำนักอุตุนิยมวิทยาของออสเตรเลียนะคะซึ่งก็คาดการความรุนแรงเป็นพายุระดับ 2 ก็คือ Cat 2 ค่ะมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางสูงถึง 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีลมกระโชกแรงถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกวันละ 350 ถึง 450 มิลลิเมตรเลยนะคะ ส่วนประชาชนกว่า 4 ล้านคนที่อยู่ในแนวหน้าของพายุไซโคลนอัลเฟรดบริเวณระหว่างซันไชน์โคสต์และโกลด์โคสต์ซึ่งเป็นพื้นที่ของออสเตรเลียที่มีชายหาดสวยงามและคลื่นสูงรวมไปถึงบริสเบนเมืองใหญ่อันดับ 3 ของออสเตรเลียก็มีความเสี่ยงที่จะโดนหนักที่สุดค่ะนี่ถือว่าเป็นไซโคลนลูก แรกเลยนะคะในกว่า 50 ปีที่พัดถล่มรัฐนิวเซาท์เวลส์แล้วก็ควีนสแลนด์เพราะฉะนั้นทางการก็เลยต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนเตรียมรับมือกันอย่างเต็มที่ค่ะ สลับมาดูคลิปไวรัลในโลกโซเชียลบ้างคลิปนี้ยอดวิว 4 ล้านแล้วนะคะให้คุณผู้ชมดูแมวบ้านนี้เป็นแมวเนี่ยก็ต้องไล่จับหนูถูกไหมคะแต่ว่าแมวบ้านนี้ทำเจ้าของหัวจะปวดเลยค่ะถึงกับร้องไอ้หยาเลยทีเดียวเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ทุกคนหนูอยู่นี่เห็นหางมันไหม
ผิดคาดเลยค่ะอย่าว่าแต่จับหนูเลยเอาจริงแค่เดินเข้าไปใกล้ๆมันยังไม่กล้าเลยนี่มันวิ่งหนีลงจากบันไดชั้น
นี่
2 ไปชั้น 1 เลยนะคะ ชาวเน็ตแซวเลยว่านี่ถ้าจะกลัวหนูขนาดนี้โปรดลาออกจากการเป็นแมวเถอะทำให้แมวตัวอื่นดูแย่มากเสียชาติเกิดแมวหมด ความรู้สึกเหมือนกำลังดูการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่อยู่ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่บอกว่าโอ้ขายหน้าจริงๆเลยก็เลยขอติวเข้ม แมวซะหน่อยนะคะ ให้ซ้อมตะปบหนูผ่าน iPad นี่เดี๋ยวลองดูตอนช่วงซ้อมแม่ต้องติวเข้มสักหน่อยแล้วค่ะ และปรากฏว่ามันก็ทำได้ดีด้วยนะคือทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีคือตะปบได้หมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอดูสถานการณ์จริงว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่แม่เชื่อว่ารอบหน้าลูกต้องไม่พลาดไม่ทำให้ขายหน้าแน่ๆ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปค่ะ เอาภาพนี้มาให้ดูเป็นภาพปิดท้ายนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ